สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มด นะคะ ตอนนี้ได้ อ่า มา ถ่ายทำ บ้านไม้สามหลังที่อยู่ เรียบคลองแม่น้ำวัง แถว สะพานรัชดานี่นะคะ บ้านไม้สามหลังที่อยู่เรียบ คลอง ด้านด้านหลังจะเป็นแม่น้ำวัง ตรงนี้นะคะ นอกนั้นท่ามกลางบ้านไม้สามหลังนอกนั้นจะเป็น ตึกรามบ้านช่องไปหมดแล้วนะคะ ค่ะนั่นก็อีกหนึ่งหลังนะคะ ที่เป็นบ้านไม้ที่อยู่ข้างบนนี้สามหลังนะคะ ความโดดเด่นสวยงามมากๆเลยค่ะ ยุคสมัยนี้จะหาชมยากแล้วนะคะ บ้านละไม้ ที่อยู่ท่ามกลางชุมชนหมู่บ้านหรือว่าในตัวเมืองเลยนะคะ จะหายากแล้วนะคะ ลักษณะบ้านไม้หลังนี้ก็โดดเด่น ตามสไตล์แบบเรียบง่ายเลยนะคะ ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันนะคะ ลักษณะโดดเด่นของบ้านไม้หลังนี้ค่ะ อ่า จะมุงกระเบื้องด้วย อ่า แผ่นกระเบื้องเป็น เป็นกระเบื้องดินนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ปัจจุบันนี้เขาก็ปรับปรุงให้เป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ปรับปรุงเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ เลียบแม่น้ำวังเลยนะคะ นี่ค่ะ บริเวณโดยรอบด้านหน้าของบ้านไม้สามหลังตรงนี้ จะเป็นตึกบ้านรามบ้านช่องไปหมดแล้วนะคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นอ่า ถ้าข้ามไป ฝั่งตรงตรงนู้นนั่นก็จะเป็นอ่า ถนนคนเดินกาดกองต้านะคะบริเวณบ้านไม้สามหลังตรงนี้ จะอยู่ไม่ไกล จากชุมชนเลยนะคะ บ้านหลังเนี้ยสวยงามโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ดูเลยนะคะ เจ้าของบ้านหลังนี้น่ารักมากเลยนะคะเดินออกมาให้ข้อมูลให้ความรู้ น่ารักมากเลยค่ะขอขอบคุณเจ้าของบ้านหลังนี้ด้วยนะคะบ้านเลขที่ห้าค่ะเจ้าบ้านออกมาด้วยนะจ๊ะน่ารักมากเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะเชื่องมากเลยนะคะตัวนี้ค่ะ นะคะตอนนี้สบายสบายใจแจ๋มดได้อ่ามาอยู่ด้านด้านข้างตรงฝั่งตรงข้ามกับอีกบ้านสามหลังที่ถ่ายไว้เมื่อกี้บ้านไม้สามหลังตรงนี้เขาจะอยู่เลียบแม่น้ำวังเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ่ายให้ดูเลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ก็มีดงกล้วยอยู่ค่ะ ดูดูแฝงด้วยท่ามกลางธรรมชาติที่ซ่อนอยู่เลยนะคะ นอกนั้นเขาก็จะเปลี่ยนแปลง ทำเป็นรั้วเป็นตึกรามบ้านช่องที่สวยงามไปแล้วนะคะโดดเด่นก็คือฝั่งตรงที่ด้านหลังของบ้านไม้สามหลังก็จะมองก็จะทะลุออกมาก็จะเจอเป็นสะพานแม่น้ำวังตรงนี้เลยนะคะ ค่ะในทางด้านหลังของบ้านไม้สามหลัง ประตูหน้าบ้านก็จะมีต้นมะม่วงใหญ่ ด้านตรงนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ จุดเด่นได้ก็คือมองออกมา ก็จะมาโผล่ทะลุตรงที่ ข้างหน้านี้เป็น แม่น้ำวังและสะพานรัชดาเลยนะคะ ละค่ะ ตอนนี้สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้ทะลุจาก ด้านหน้าของบ้านไม้สามหลังเมื่อกี้ก็ได้ลงมาอ่า ด้านหลังตรงสะพานเลียบแม่น้ำวังสะพานรัชดานะคะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็จะขอปิดคลิป อ่าถ่ายบ้านสามหลังบ้านไม้ที่อยู่ท่ามกลาง อ่าบ้านเรือนประชาชนที่มีตึกรามบ้านช่องที่สวยสดงดงามนะคะ ขอขอบคุณอ่า เครดิตเจ้าของบ้านเลขที่ห้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ